ทุกคนนี่ โอ้ เห็นกูบ่เซอ เอองามบ่ มุมกูว่างามบ่ กินโคตรหลายเลย นี่ๆ
ขอบใจอู่คำที่มาเยี่ยมปลาตายหลาย
<laughs> ขอบใจอู่คำที่มาเยี่ยม
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับอู่อีกแล้ว มาพบกับช่องน้องอู่ล้องชานเนาะ มื้อนี้น้องอู่สิไปหลิ้นตาดผาแสดเนาะ ไปหลิ้นตาดผาแสดกับน้องตุ๊ก กับเมจี กับมีซื่อหลายๆ คนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มีซื่อพักเวียก แล้วอีกอย่างมื้อนี้น้องอู่มีหมู่มายามแต่เวียงเนาะ ประมาณ มีหมู่มายามแต่เวียงหกคนเนาะ ที่เฮียนนำกันอยู่ มช. อยู่มหาวิทยาลัยแห่งชาติ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจเนาะ ซึ่งทุกคนเฮียน ไผก็เฮียนจบแล้ว ทุกคนก็เลยว่า มาหลิ้นบ้านน้องอู่ ซึ่งน้องอู่กะต้อนฮับเนาะ เมื่อคืนนี้กะมีการมากินข้าวบ้านน้องอู่เนาะ น้องอู่กะได้แต่งข้าวให้หมู่กิน แต่ว่าเมื่อคืนนี้น้องอู่บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเมื่อคืนนี้แสงไฟมันมืด แล้วกะวุ่นวายแด่หน่อยหนึ่ง น้องอู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่ามื้อนี้น้องอู่กับมีซื่อชวนกันแล้วว่าจะพาหมู่ไปหลิ้นตาดผาแสดเนาะ เป็นตาดที่งามที่สุดในเมืองล้องชานเลยก็ว่าได้ทุกคน มันจะเป็นดานหิน แล้วก็สิมีน้ำไหลท่าๆ แล้วก็เป็นหน้าผา แล้วก็มีน้ำไหลลงไป จะอยู่ในเขตป่าสงวนภูเขาควายเนาะ มันซึ่งจะอยู่ในเขตเมืองล้องชานของบ้านน้องอู่เอง ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นหน้าฝนแด่ แล้วก็เป็นช่วงที่ฝนมีแด่บ่มีแด่หั้นนะ น้ำมันค่อนข้างที่แบบว่าจะงามเลยแหละ แต่ว่าน้องอู่ก็บ่ได้ไปหลายปีแล้วเนาะ น้องอู่ไปแต่ปีกายพุ้น แต่ปีกายน้องอู่มาพัก มาพักโฮงเฮียนแล้วน้องอู่ไปเล่น แต่ว่าตอนนั้นน้องอู่บ่ทันได้เฮ็ดยูทูบ น้องอู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แล้วมื้อนี้น้องอู่สิพาทุกคนไปเบิ่งตาดที่งามที่สุดในล้องชาน เบิ่งว่ามันเป็นแนวใดละ พวกเฮาก็สิมีการเกียมเครื่องไปกินแด่ นู่นนั่นนี่นั่น แต่ว่ารู้สึกว่าจะไปหลายๆ คนเนาะ และรอท่าเบิ่งว่าน้องตุ๊กจะได้ไปนำบ่ ซึ่งน้องอู่โทรหาน้องตุ๊กแล้ว นัดน้องตุ๊กแล้วว่าให้น้องตุ๊กไปนำซี้หั้นนะ เพราะว่าน้องตุ๊กก็อยากไปซี้นะ น้องอู่ก็ชวนน้องแฟดแล้ว แต่น้องแฟดบ่แน่ใจว่าน้องแฟดจะไปนำน้องอู่ได้บ่ เพราะว่าน้องแฟดคาซักเครื่องว่าซั่น <laughs> น้องอู่ว่าสิซักเครื่องหมดมื้อเลยบ่ น้องอู่ว่าซักมื้อนึงแล้วกลับมาหา แล้วก็ไปพร้อมกัน เพิ่นว่า อันเครื่องเฮาหลายเอ้ยอู่ว่าซั่นเด น้องอู่ก็ว่า เออ โอเค โอเค ถ้าได้ไปแนวใดละแชทหาเด้อ น้องอู่ก็ว่าซี้ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันว่าสิมีไผได้ไปนำเฮาแด่ ไว้ไปเจอกันที่ตอนขึ้นรถไปผาแสดเลย น้องอู่สิลองเฮ็ดคือยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะ วูบเหมือน
ตอนนี้เฮากำลังเกียมโตสิไปเนาะ นี่คือเมจีเอง
สบายดีล้องชานซิตี้
สบายดีล้องชานซิตี้ เฮาไปนำกันจักคนวะ สอง สี่ หก แปด เก้าคนเนาะ ไปนำกันเก้าคน แต่ว่าตุ๊กบ่ได้ไปนำเด้อ ตุ๊กคาเวียกที่รอท่าตุ๊กมาแต่สวนยางบ่มาจักเทื่อ อู่ก็เลยมาก่อนซะ ก็เลยว่า เออ เทื่อหน้าจั่งค่อยไปพร้อมกันใหม่ แต่เทื่อนี้พาเมจีไปเล่นตาดที่งามที่สุดในล้องชาน <laughs> ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตาดเลยกับทางไปตาด นี่คืออาหารที่เราเฮ็ดแล้วอะเนาะเมื่อกี้ที่เรากระบุกกระบุยแต่ง ขอบใจไอลาเนาะไอลาแต่งให้กิน <laughs> ฮะ เอาไอลาเป็นคนปิ้งปลาให้กินเด้นี่ เมจีเอง
ขอบใจเจ้าภาพที่พามา
ขอบใจกว่า ที่พากินดิ
เดี๋ยว
<laughs> นี่มีตำมงหุง มีปิ้งปลามีพันปลาป้อของกินโคตรหลายเลย
ขอบใจอุคามที่มาเรียกปลาตายหลาย
นี่ <laughs> ขอบใจผู้คำที่มาเยียบปลาอันนี้เป็นปลานี่บริซื้อมาเดินน้องอูจับอยู่น้ำมันมาโอ้ยบูแม่น <laughs>
โอเคเลยรู้เลยอาจีก็ต้องบอกแค่นั้น
กินเลยกินเลย
ไม่อยากให้คำไม่อยากให้เขาอยาก
อย่าเฝ้าอีก
นั่นเดียว
ก็ไม่เห็นอย่าง
ก็แม่
อ๋อ
รู้มั้ย
ให้พิธีไม่ละไม่ละเอาให้ต้องให้เจ้าถิ่นเจ้าฐานมันกินแด่
ธรรมดาเนี่ยเป็นไอ้ล่ามเป็นคนเฮ็ดอย่างนี้
พูดอะไรก็ได้
ผู้ใดก็ได้นะเอาใส่เจียวเพิ่นแด่
เออเจนเจีย
จกคอเดี๋ยวไปปั้นนอก็มือตุกเกิดตั้งมงโคเฉิงอ่ะ
เออ เออ
ไม่ใจเป๊ะตั้งก่อนจะตัว
แม่น
ของแล้ว
เออ
อันนี้ใส่สมบูรณ์แล้วเนาะ
เออ
อย่าละ
กินกินกิน
พูดอะไรก็ได้
เออ
咋了？กินเด้อ
กินเด้อ
พูดอะไรก็ได้
มันเขาเราแค่เสื้อ
แต่แซ่บขนาดลองตำมังหุงดู
ไว้โยโคเลยกูนั่งปอเจ้
ไอ้มันหน
กินแล้วนะกลัวกินรส
มันหนตายเป็นไง
ว้าโดย
ข้าจะเอามันเบิ่งแล้วมา
เอามาแม่
ไปดิมาขอมองแล้วนั่นน่ะ
ไปที่เอาเข้ามาดู
มาจอหน่อย
นั่นน่ะมาตัวเย็นน่ะเนาะ
เอาเลยผัดจะกินจกเลย
เขาเจ้ากับเขาค่อย
เขาเจ้าเขาค่อย อันนี้เขาเจ้า อันนั้นเขาค่อย
แม่แล้ว เอาเจ้ากับเขาค่อย
เขาเจ้าเขาค่อย
จอยจะนอนอะไรมา
ต่อ
คือสีตั้งกันวะเนี่ย
อันนั้นทันซื้อตลาดอันนี้คำเพชร
อันนั้นเป็นข้าวปุ้นบีบอันนี้เป็นข้าวปุ้นลวกอันนี้เป็นข้าวปุ้นแห้งแล้วเราเอามาลวก
ไม่ถูก
อันนี้ค่อยใส่กะปิใส่
น่าอร่อยมากเลย
ตาแซ่บแท้เด้
จับ
นี่เขา
เด้อกินเด้อ
คำ
ป้าน่าอร่อยมากเลย แซ่บปะจี
หอมแท้เด้
ฮอนเด้ ภาษาบ้านค่อยค่ะนะอันมันฮ้อนแม่ค่อยว่าแปลวมอนรก
เป็นมนรก
นี่กินปลาก่อน ปลานี่เอาหาด้วยฝีมือเราเองเนาะ หาเงินได้แล้วก็ไปซื้อมากินนะ
เมื่อกี้นี่จำนี้ตอนนี้ว่าซื้อมาอีกกิน
ฮะ
หมดละ ไม่เขาก็มันแก่
สับสับ กว่านี่มาล้องซานเป็นเทือนอีกหนึ่งบ่
เลย
อยากมาอีกบ่
ย่าง
หรือว่าลาบ
โอ้
จ้าเขาก็พูดติดมาแล้วจ้ะนะ
อืม
มาค่ะ
ตัวแกที่ไก่ก็
เอาไปจ้ะ
แค่ขนาดกว่า
ช่วยไก่ให้ละช่วยที่เหลือก็กูว่าเขา
อืม
ด่านะ
เดี๋ยวไปช่วยเขาเนี่ย
ก็มาหลอกกันเลยให้ลงน้ำมา
ข้าวปุ้นอันนี้เป็นข้าวปุ้นที่เขาจะให้สดๆเลย
วันนี้พอแล้ว
หลอกแค่นี้ให้ลงน้ำ
เจอก็มันละเจอว่า
ย้ำก็ถึง
เจอมั่วแล้วเจอ
ยังไม่ถึง
กับลังเจอจะมั่วจ้า
อืม
อุ้ยชุดตะลินะ
โอ้โห
เจ้า เออเจ้ายังมา
อืม
จะได้กินแล้วนะ
สบายละ ค่ะ กล่องเมง
ครับ
ทำมาสลองจากที่เรารอดตายเขียนบทเนาะ
มาเบาสมองหน่อย
อ๋อ
ก็มาจ้ะนั่นเจ้า
เบาสมองหรือนักสมองก็เก้าโห
ผมไม่จับ
ไปเอาส้ม
อืม
โอ้
อ่ะ
เด้หังเด้หังเจดาวเกี้ยงเนี่ยเขานะ
อืมครับ
เจ้าตัวผู้ไปเจ้าเอเอเนี่ยมาเลยเชียว
ผมมา
นี่สิเนี่ย
ตอนเนี้ยลูกเนี่ยต้นเราเนี่ย
这年这老年
ค่ะบจี
บอกให้เว้าเลย จังได้จังเว้า
เมื่อหลังเบียร์รอแล้วก็มั่ง
เออมันลังเบียร์เราแน่
ไปมัด โอ้น้องก๊อตเบียร์รอแล้ว แต่ก็มั่งกี่รุ่นตัวก็มั่งรอได้นะ
เบิ่งกวกินก่อน
กินหนึ่งซี่ละ
เออ หยิบขึ้นมา แหน่แหน่เครื่องปากเลย
โอ้
เอออะ
อ่าดาวดีด้วยเหรอ
ปลาไหล มัน
ดาวดีอ่ะ
เอาเจียวมาใส่
เจียวมาใส่
นี่
อืม
กินแบบนี้
<laughs> แซ่บบ่ อืม
เราบ้วงกันดีเด้อ
มึงที่เอาด้านเราไปเนาะทีนี้เอา
อืมแซ่บแซ่บ
giống á giống nhau
มีซื่อนี่บ่ว่าบ่ว่าเนี่ยเนาะของกินเข้าปากแล้วคือแบบ
เดี๋ยวนี้แบบ
ของเขา
จังไร จังไรก้อนจึงลุม
<laughs> ของกินเข้าปากแล้วแบบ บ่ว่าลงเลยนะ
โปตาลีอ่ะไอ้กูหายไหนจะต่อเนาะ
นั่นน่ะหมอจัวน่ะนะ
เดี๋ยวเราแต่ละคนขอโตวกินข้าวก่อนเนาะ <laughs>
กดเลยอีออเป้ กดเลย อ๋อ เท่นี่นะเจ้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เหรอ ได้เหรอ โอ้ยเอ็ดเท่นะวันนี้อ่ะ มาดิ ผู้ที่ว่าบอกอ่านเองก็มูอีก ตัวช้าหน่อย
เอาวิดีโอสุกกล้องไป
ที่กูอีอ๋อที่นักให้สู่ด้วยนำกัน อีอ๋อไป เอ๊ะน้องเอาไปเที่ยวเบียร์ ว้าวไอ้จีมันก็ลงแล้วไหม โอ้ยมันเดี๋ยวปวดหัวใจยังไง ปวดนั่งกันแล้วแม่
เป็นอะไรอย่างที่คุณย้อนไปอยู่นะซื้อมา
ไอ้จีมันจะปวดเนี่ยไอ้ที่กันละเราก็น่าไปดิไอ้
มาไกลกับที่เจ้าคือวะ
จึงอะไรเนี่ย
เอาละจ้า
จ้าจ้าจ้า
จะฆ่าแล้วเหรอวะ อี อ่ะ
เรื่องกูเอง กูหนอนใจอ่ะเขาคนที่พูด
ใครก็จะให้ผมก็
แล้วเราใจนะ
เอ๊ะ แต่ที่เขา อันนี้เริ่มต้นนี้นะ
วันนี้ละโอ้วันนี้จะ
อ๋อ
เออเขาต้องทำมา
ท่านี่นะ อีอ่ะ
เต้ ไอ้ลังเบียร์ ไอ้ลังแน่เป็นเจอจีแน่นี่เลย
แล้วตอนนี้ล่ะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวอูจะลงน้ำแล้ว
เราก็ใช้ตัว
ไม่เจี๊ยบป่ะโดดโดดโดด
โดดค่อยไปอันนั้นก่อน
ไปเด้อ
ไปเสื้อก่อน
อ๋อ
โอ้มาวันนี้แม่เลิก
ฮะ
วันนี้นะ
แล้วอ่ะ
เออล็อก ระวังเด้อ ตรงเปียกเลย
โอ้โห no no
นี่วันนี้เลิก
เลิกอ่ะ
เออ แม่งามไปฟังนี่ไหม
งามมากเลยวู้ ว้าว ทุกคนนี่น้องอูอาบอยู่ดอนหน้าผาทุกคนนี่ โอ้ เห็นกูบอเซอร์ เอองามบ่ มุมกว้างงามบ่ จ้า ปั่นเด็กน้อยลิ้นน้ำเลย คักบ่ดวง ปะดีอาบลงโดดลงเลย
โอเคจังไว้ก่อน
<laughs> ไป ซึ่งตอนนี้เราก็อาบน้ำม่วนขนาดเลยเนาะวันนี้น้องอูสิพาทุกคนขึ้นไปอาบทางเทิงอีกฮู้ม่วนขนาดเดี๋ยวน้องอูสิพาทุกคนขึ้นไปอาบทางเทิงซึ่งมีซื้อกับเมจีอย่างล้ำหน้าน้องอูไปก่อนแล้วเนาะ ฮู้น้องอูอาบอยู่มองนั้นเนาะ ไอ้น้องอูสิขึ้นไปอาบมองเทิงนี่บัดนี้ ว้าว สวยมากๆเลย น้องอูเปียกหมดเลย <laughs> ผมนี่อย่างก็เปียกหมดเลย นี่ อาบบอ คักบอ <coughs> คักบอ อาบมองไหน โอ้ เอาโดดอีกตีวันนี้นะ ฮะบอกว่าเป็นอย่างไปอัดวิดีโอซื้อ
ว้าย
อาบอ
โอ้ได้โอ้แม่
เออพอเดียว ผู้งามมองนี่นะ
บ้า
งามขนาด มองหันเลิกบ่
มา
มองอีเลิกว่ะ
ขึ้นไป แค่นึงแล้วต้องลงเพื่อ
เดี๋ยวละอ่ะ
ละอ่ะ
ถ่ายรูปดู จะมาถ่ายดีถ่ายรูปให้ พอดีมาเทื่อแรกมวนบ่
วันไหลอ่ะ
เออมวนหลาย
เฮ้ยเดินบอลเรา คนเท่าละ
ฮะสักกันเอา ถ่ายรูปถ่ายรูป
พักเลย
หนาวอะเนาะ
หนาวละ ไม่ได้สนใจ
เมจียังอันบอพออยู่เมจียังอยากอาบอยู่ นี่คือแม่นางปือเด้ <laughs> แม่นางปือเด้นอนอยู่น้ำ ไป อีมัน อันมีซื่อนี่เราอาบทุกอ่านเลยเนาะ เราอาบทุกอ่างเลย แม่นางปือเด้ <laughs> ไอไปทางในน้ำไป หนาวอ่ะ
หนาว
ไป เลือดลาบไปทางเธอคุณบอก
ไปพุ่นเลยวะ ไปพุ่นเลย โอ้ยเขาหลอก
โอ้
ด้วยได้มาหัวหลอ
หนาวขนาด ไม่มีคำใดจะพูดนอกจากว่า
อันนี้แม่นยากินบ่ตาย
<laughs> คำว่าที่สวยงาม น้ำก็เข้าหูฉันนะฉันก็ไม่ได้ยินชัดสักเท่าไหร่ <laughs> ฮะ เลิกบ่ โดดเลย
โอ้นี่งามแท้
เนาะ อันนี้พักสเมกเลยนี่ ได้ ฟ้า
ไม่ใช่จีน่า
มันมีกกไม้มองเลยนะ
ซื้อในจอไปนับแต่หรอแม่เพื่อนโดนนะเพื่อน
หาไปส่วนพวกอ่านผู้ชายขึ้นไปเทิงปะ ไปส่วนกันยากิโลขึ้นไปเทิงปะ
เนี่ยของนอก
ไป
เราจะไปเอาท้องมาให้พวกก่อน
เออ
ไปเขาอ่ะ ของโอ้ยเดี๋ยวเขาที่เขา
ได้ป่ะ
โอ้ย
บอเห็น
โอ้ใส่ตรงนี้ไหม
ฮะ มา ตอนนี้เมจีกับปดีกับ มีซื่อกำลังถ่ายรูปให้กันหน่อยปดีงามขนาดเลยนี่ทุกคน เดี๋ยวน้องอูจะถ่ายคลิป หมู่น้องอูอาบน้ำเนาะให้ทุกคนเบิ่งซึ่งน้องอูนี่อาบเมื่อยละหนาวน้องอูรู้สึกหนาวละบ่อาบละ ขึ้นไปรอถ่ายรูปเทิงบ่ ไปย่างทางนี้หรือย่างทางนี้ ย่างทางพี่ดีก็บ่มีก้อนหินใหญ่ ไป
ไม่ว่านางงามเราต้องมีคนมาหลังๆเนาะ
เมจีมาล้องชานเป็นครั้งที่สองครั้งนี้เมจีได้มาลิ้นตาดเพราะว่าเป็นยามฝนเมจีมาสุดนั้นเป็นยามแรงบ่ได้ลิ้นเนาะ ได้ไปลิ้นตาดปุง <laughs> ได้ไปถ่ายรูปตาดปุง ม่วนบ่ดวง ม่วนหลาย <laughs> อุ้ยเลิกได้นะโดดไหม
เนี่ยว่าจะปาเอาปาเนี่ย ตอนเดียวเราต้อง
คักไหม ลงไหม วู้ เยี่ยม <laughs> เกือบถึงได้เลยสิซื้อ
อ่าดูตาหล่อเลย
ทำอะไรของแกแกทำอะไรของแกฮะ มีซื้อยาบ้าอะไรก็ได้มีซื้อ
ได้
ใช่หูเดี๋ยวเอาน้ำที่บุเลิกเนาะ อุ้ยมองคุณได้งามนะคุณ อุ้ยงามได้มองคุณนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ไม่ได้ตอนนั้น
ไป เข้ามาทางนี้เขานะ ซึ่งเขาก็จะย่างมาทางนี้เนาะ
เดี๋ยวไม่ ไม่อร่อยแล้วมาเขียนเธอแม่จะแม่เจีย
รู้สึกหนาวแล้วบ่อาบอนุอูนะย่านเป็นหวัดแล้วรู้สึกที่เป็นหวัดเลยนี่ ว้าดอกไม้งามขนาดเลยนี่ เดี๋ยวจริงๆนะ ว้าว
那可能这，他也知道那啥，
คักบ่
哦，你来呢？小姐。
เขากำลังถ่ายรูปเนาะ ได้บ่ งามขนาด นี่มือกล้อง มือกล้องเขาถ่ายรูปงามขนาด
เหรอแล้วก็ เหรอ 哇，有无聊。然后这有关。哎，我说太阳了，太阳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 ，你等下了吗？